เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ผัวหมู่เจ้าเป็นแนวนี้บ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งให้มันจบเด้อ อุ้ย ตาหน่ายคัก ซอยแซ่ขมๆ นะเฒ่าเนาะ เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ เฮ็ดสู่เมียกินเบิ่งมื้อนี้
กินมาแล้วล่ะ
เอ้า ไสคือบ่มีผักเลย มีแต่อันลาบนี่บ่เฒ่า บักแตงงามๆ อยู่สวนน่ะ ไปเก็บบักแตงให้เฒ่า มากินกับได้ไหม
โอ้ย เอาหนึ่งบักแตง
บักแตงจังซี่นะแม่ มันจังสิแซ่บ ห่วย ผักกระถินแหม กระถินอยู่สวนนั่นงามๆ ไปเอากระถินมาแหน่เฒ่า พู้นอยู่สวนพุ้นงามๆ เลยกระถิน เอากระถินเนี่ยไป ผักกระถินนะเฒ่าเด้อ อ้าว นั่นเนี่ยแหม จังซี่เนี่ยแหม จังสิแซ่บ โอ้ย ผักอีเลิศเฒ่า ผักอีเลิศอยู่สวนนี่แหม ผักอีเลิศอยู่สวนนั่นแหม นี่มันกินลาบนี่ มากินกับผักอีเลิศเด้ มันจังแซ่บ เอาผักอีเลิศมากินเนี่ยไป อยู่สวนนะเฒ่าเด้อ
เอาผักกัน มาผักกินเนื้อผักนั่น ผักกินเนื้อผักนั่น มันก็กินมันออกลาบ
สร้างบาท